สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องการเขียนโปรแกรมภาษา ซี นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมที่ใช้สำหรับเขียนโปรแกรมภาษา ซี โปรแกรมที่เราจะใช้เขียนภาษา ซี ในครั้งนี้ก็คือ CodeBlock นะครับ ก็สามารถใช้ Google ในการ search ได้นะครับ โดยพิมพ์คำว่า CodeBlock Download แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ โปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือจะอยู่ในที่แท็บดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปที่ Download the Binary สำหรับโปรแกรมตัวนี้สามารถรันได้ทั้ง Windows แล้วก็ Linux นะครับ ในเครื่องกำลังสาธิตอยู่นี้เป็นเครื่องที่ลง Windows เอาไว้นะครับสำหรับ CodeBlock นั้นจะมีอยู่สองประเภทด้วยกัน ก็คือ CodeBlock ที่มีตัว Compile โปรแกรมภาษา ซี ไว้เรียบร้อยแล้วกับ ไม่มีโปรแกรม C Compile นะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้ามีโปรแกรม C Compile อยู่ก็จะมีข้อความตามที่ปรากฏตรงนี้ครับ ก็คือใช้ min gw ขีด setup ก็จะมีขนาดอยู่ประมาณ แปด วิธีดาวน์โหลดก็ไม่ยากครับ ก็คลิกไปตรง field ที่ชื่อว่า SoundForge ตามตัวอย่างนะครับ จากนั้นก็จะทำการดาวน์โหลด โดยผ่านทาง SoundForge นะครับ ตอนนี้ก็รอสักครู่ โปรแกรมก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลด หลังจากดาวน์โหลดมาก็ทำการติดตั้งตามปกติครับ